เริ่มต้นที่สองสสพรรคประชาชนก่อนนะครับเมื่อวานนี้คุณรักชนกศรีนอกและคุณสหัสวัตรคุ้มคงสสพรรคประชาชนไปร่วมงานที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์งานคือการฟ้องคดีโดยรัฐการปิดปากขบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชน จัดโดยองค์กรภาคประชาชนหลายองค์กรนะครับทั้ง WeFair P-Move และอื่นๆอีกมากมาย ในงานนั้นคุณรักชนกฮะบอกว่าสิ่งที่ตนพูดออกมาไม่มีใครปฏิเสธว่าเป็นการพูดเพื่อสาธารณะเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตน และถ้าเราพูดเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนมีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาฟ้องเรา พอตนเอาข้อมูลต่างๆออกมาตีแผ่ออกมาขยายประชาชนได้รู้ถึงความเละเทะและความเน่า ความที่ประกันสังคมนั้นเป็นเหมือนบุฟเฟ่คนแวะเวียนเข้ามากินหาส่วนต่างจากประกันสังคมแต่รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงบอกว่าไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็ไม่ช่วยเราในการค้นหาข้อมูล ก่อนที่คุณรักชนกจะพูดแบบมีอารมณ์เลยว่าสิ่งที่เราได้รับกลับกลายเป็นการที่เราถูกฟ้องทั้งทั้งที่เราพูดเพื่อผลประโยชน์ของผู้ประกันตนครับ
ว่ามันเหตุผลอะไรวะที่ต้องถูกฟ้องการที่เราออกมาพูดเงี้ยมันสามารถปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกันตนได้มหาศาลสิ่งที่เราต้องจ่ายเนาะเวลาทุกนาทีที่เราต้องเสียไปกับการสู้คดีเนี่ยเรากำลังจะมาเปิดเผยเรื่องเนี่ยประกันสังคมซื้อรถใหม่แล้วก็บอกว่าของเก่าเอาไปบริจาควัดสุดท้ายไปให้นอมินีอะไรก็ไม่รู้คือเวลาที่เสียไปสำหรับการไปทำประโยชน์อื่นๆให้กับประชาชนน่ะพูดจริงๆนะในเคสแบบ general นะทั่วๆไปเลยนะคือถ้าคุณน่ะทำตัวไม่ดีคุณเป็นคนกักขละแล้วคนเขาวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตแล้วแบบรับความจริงไม่ได้เหรอคนรวยคนมีเงินผู้มีอำนาจจำนวนมากเนี่ยที่คุณแบบว่าทำทำตัวเฮงซวยเซงกระบวยห่วยแตกอะ แล้วคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์คุณอะ แล้วคุณก็ใช้อำนาจเนาะอำนาจแล้วก็ฐานะที่ดีกว่าคุณก็ไปฟ้องปิดปากทั้งๆที่คุณก็ทำตัวแบบก็ถ้าน่าให้คนมันวิพากษ์วิจารณ์น่าให้คนมัน มันด่าจริงๆอะ
อีกคนหนึ่งคือสสสหัสวัตรคุ้มคงจากชลบุรีพรรคประชาชนบอกประชาชนทุกคนจำนวนมากเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราพูดนั้นเพื่ออะไร เราไม่ได้ตั้งคำถามถึงบุคคลธรรมดาหรือประชาชนทั่วไปแต่เราตั้งคำถามไปถึงนักการเมืองที่มีหน้าที่ในการบริหารประเทศประกันสังคมในขณะนั้นเนี่ยบริหารตามอำนาจในขณะที่เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก่อนจะพูดว่านักการเมืองไม่มีสิทธิ์ฟ้องประชาชน เมื่อถูกถามคำถามในการทำงานแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวก็อีกเรื่องหนึ่ง พร้อมเปรียบเทียบถึงรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะฮะที่เขาถูกกลด่าจนต้องลาออกรับผิดชอบกับสิ่งที่กระทำ ไม่ใช่มาไล่ฟ้องประชาชนเหมือนนักการเมืองไทยนะฮะ
ครับค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้ คนที่มี อำนาจต่อรอง ทางการเมืองหรือทางเศรษฐกิจสูงเนี่ย มีสิทธิในการเข้าถึงระบบยุติธรรมเนี่ยมากกว่า ประชาชนทั่วไปมากกว่าเราไม่ต้องพูดเลยนะหรือว่าใช้คำง่ายๆคนรวยมีสิทธิ์เข้าถึงระบบยุติธรรมมากกว่า คนจนเพราะว่าการฟ้องหมิ่นประมาทการอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องวาง วางเงินเนาะ ซึ่งคนจนจะมีปัญญาที่ไหนไปจ้างทนาย ฟ้องหมิ่นประมาท แล้วกลไกแบบนี้ครับใช้ในการปิดปากจำนวนมาก
และแน่นอนนะฮะแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงเนี่ยแต่ก็มองกันได้ครับว่าน่าจะหมายถึงคุณสุชาติชมกลิ่นเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องประกันสังคมคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนสองท่านเนี้ยคุณรักชนกกับคุณสหัสวัตรออกมาเปิดเผยเลยการใช้งบในกองทุนประกันสังคมกว่า เจ็ดพัน ล้านไปซื้อตึกสกายนายนะครับแถวพระรามเก้าซื้อมา เจ็ดพัน ล้านมันมากกว่าราคาประเมินแล้วก็ไปตรวจสอบเชิงลึกว่าบริษัทที่ขายมีความสัมพันธ์อะไรกันยังไงกับผู้ใหญ่ในกระทรวงแรงงานแล้วตั้งคำถามว่ายุคนั้นเป็นยุคคุณสุชาติชมกลิ่นนะ พอคุณสุชาติชมกลิ่นถูกพาดพิงฟ้องหมิ่นประมาทเลยครับแล้ววันนี้เป็นวันที่ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดินทางไปศาลด้วยตัวเองให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆคนเป็นสส มีช่องทางในการตรวจสอบมากมายจะยื่นผ่านปปช.ก็ได้จะเข้ากลไกตรวจสอบอื่นก็ได้แต่นี่มาพูดให้ตนน่ะเสียหายนะฮะกล่าวหาทางโซเชียลรามมาถึงครอบครัวเป็นสิ่งไม่ถูกต้องตนเลยต้องมาพึ่งกระบวนการยุติธรรม แล้วบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ตนเดินทางมาศาลด้วยตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาจนมาเป็นรัฐมนตรีไม่เคยยื่นฟ้องใครแม้แต่ครั้งเดียว แต่ที่ฟ้องทั้งคู่เพราะการกระทำของทั้งคู่เกินขอบเขตเสื่อมเสียมาถึงครอบครัวตน ก่อนจะบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเกินเยียวยาแล้วฮะ
คนถามว่าจะมีการไกล่เกลี่ยหรืออะไรไหมเนี่ยผมบอกเลยมันเกินเยียวยาสสคนนี้เกินเยียวยาที่จะไกล่เกลี่ย
แสดงว่าเอออย่างนี้ไม่จะไม่มีการไกล่เกลี่ย
ไม่มีทางไม่มีทางเพราะคนคนนี้คือ ต้อง ต้องเห็นถึงความที่เขา ใส่ร้ายคนอื่นแล้วก็คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างไรกล่าวหาคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นเอ่ยชื่อคนอื่น สุดท้ายต้องให้เขารู้ว่าผลลัพธ์คืออะไรไม่ใช่ หน้าที่สสหน้าที่ผู้แทนสามารถตรวจสอบได้ทำงานได้แต่มันมีกระบวนการตรวจสอบตัวการทำงานแต่ไม่ใช่ใช้โซเชียลหรือออกข่าวว่าคนนั้นว่าคนนี้โดยตัวเองเป็นผู้ถูกคนเดียวเนี่ย มันไม่ถูก
วันนี้พอมาไต่สวนมูลฟ้องนะครับศาลเลื่อนการเบิกความไปเป็นวันที่ สิบหก มิถุนายนเพราะว่าทางฝ่ายจำเลยของสสทั้งสองท่านเนี่ยส่งทนายเป็นตัวแทนมาหนึ่งและขาดอีกหนึ่งคนให้เหตุผลว่าติดธุระที่ศาลอื่นซึ่งวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาเจอกันอีกแล้วบอกว่าอยากให้มาศาลมาเคลียร์กันในศาลก่อนจะบอกนะครับว่าขออนุญาตรักษาสิทธิ์ตัวเองครับไม่ไกลเกลี่ยสำหรับคนคนนี้ซึ่งก็หมายถึงทั้งคุณไอซ์รักชนกแล้วก็คุณสหัสวัตรด้วยก่อนจะย้ำอีกทีแล้วครับว่าทั้งคู่ในเกินเยียวยาจะไม่มีการไกล่เกลี่ยแน่นอนครับ
ท่านผู้พิพากษาท่านก็ถามในเรื่องของความประสงค์ เรียกทางทนายจำเลยมาด้วย จะมีทางประสงค์ไกล่เกลี่ยไหมนะเราบอกไม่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 ขออนุญาตผมขออนุญาตตรงนี้รักษาสิทธิ์ไม่ไกล่เกลี่ยสำหรับคนคนนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าประเด็นนี้มันมันเกินเกินที่จะเยียวยานะบุคคลบุคคลสองท่านนี้เกินที่เยียวยา เราก็ต้องให้กระบวนการกระบวนการศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งของผมผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครนะฮะผมพึ่งสื่อมวลชนได้ไหมล่ะก็ได้แค่พูดพูดออกข่าวไปเฉยๆแต่สิ่งหนึ่งที่จะตัดสินได้ว่า สิ่งที่เขากล่าวหาหมิ่นประมาทผมใส่ร้ายผมเนี่ยผมเป็นบุคคลสาธารณะเอาผมยอมรับสามารถวิจารณ์หรือที่จะตำหนิติเตียนได้หมดในการทำงานแต่ไม่ใช่กล่าวหาใส่ร้ายคือถ้าสงสัยหรือตั้งข้อสงสัยก็สามารถที่จะยื่นช่องทางต่างๆเช่นปปช.ตรวจสอบนักการเมืองหรือจะเป็นหน่วยงาน รัฐ
อดีตนักการเมืองหญิงอีกคนหนึ่งฮะที่เป็นประเด็นในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นี้ก็คือคุณแมวกุสุมาวตีสิริโกมุตนะฮะคุณแมวเนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นสาธารณะเหมือนกันเรื่องของการยุบพรรคภูมิใจไทยแต่สุดท้ายเนี่ยพอพูดไปพูดมาพรรคภูมิใจไทยก็ขู่ฟ้องฮะจนเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมต้องมาฟ้องกันเพราะว่าคนที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็เป็นถึงระดับรองนายกและเธอเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดาทำไมถึงต้องมาฟ้องกันด้วยวันนี้เธอก็ไม่อยู่เฉยไปที่สภาเจ๊แมวไปสภายื่นขอให้ตรวจสอบจริยธรรมคุณอนุทินชาญวีรกูล แล้วเธอพูดแรงมากวันนี้ คุณจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องเข้าใจหลักการด้วยต้องเป็นสุภาพบุรุษด้วยนะ เดี๋ยวบอกว่าพอยื่นสภาเสร็จจะไปผู้ตรวจการแผ่นดินจะไปปปช.เอาให้หายซ่าไปเลย รู้จักแมวน้อยไปแล้ว
คุณจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ คุณต้อง เข้าใจ หลักการ คุณต้องเป็นสุภาพบุรุษ การทำอย่างนี้คือมันมันฟ้องศาลอาญาแล้ว แล้วก็พี่พี่ก็เลยมาแจ้งจริยธรรม ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคภูมิใจไทย นะคะ ผิดจริยธรรม แล้วต่อจากนั้นพี่ก็จะยื่น ผู้ตรวจการแผ่นดิน แล้วก็ปปชด้วย เอาให้หายซ่าไปเลยเออรู้จักแมวน้อยไป
นี่บอกว่าเอาให้หายซ่าไปเลยรู้จักแมวน้อยไปก่อนจะบอกว่าคุณด่าฉันคุณทำร้ายฉันก็ต้องมีบทลงโทษไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้นะจ๊ะนี่เจ๊แมวฝากมาแต่มากกว่าการฟ้องประชาชนคุณผู้ชมครับคือการฟ้องชาวบ้านนะฮะนอกเหนือจากเวทีที่เราเล่าไปที่ธรรมศาสตร์ยังมีอีกเวทีที่จัดขึ้นโดย Greenpeace ครับเขาเล่าผ่านชีวิตจริงของชาวบ้านนักเคลื่อนไหวที่จะปกป้องทรัพยากรในบ้านเกิดของตนเองโดยเล่าผ่านครอบครัวระหมันยะที่เป็นชาวอำเภอเทพาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับโดยเล่าผ่านสองท่านนี้คือคุณรุ่งเรืองและน้องไคริยะระหมันยะที่ได้รับผลกระทบจากการถูกฟ้องปิดปากครับจากการที่ชาวบ้านจังหวัดสงขลาเดินเท้าไปยื่นหนังสือต่อครม.ในการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลา ขอให้รัฐบาลทบทวนโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเทพาที่พวกเขากังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตและต้องการสื่อสารเพื่อแหล่งทรัพยากรและแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของทุกคน แต่เมื่อเกิดการ การสลายการชุมนุมกลับกลายเป็นชาวบ้านที่ถูกฟ้องดำเนินคดีโดยรัฐและต้องต่อสู้จนถึงชั้นฎีกา แม้ศาลฎีกาจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างน่าชื่นชมและมองว่าการใช้เสรีภาพการชุมนุมเป็นการจำเป็นต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่เวลาของการต่อสู้ที่ผ่านมาพรากหลายสิ่งหลายอย่างไปจากครอบครัวนี้ นี่เป็นตัวอย่างสำคัญที่เราควรมีกฎหมายในการป้องกันการฟ้องปิดปากอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้ใครต้องถูกดำเนินคดีแบบฟ้องปิดปากจากทั้งรัฐและเอกชนอีก ซึ่งพอพูดถึงกฎหมายนี้ต้องบอกว่ามีความคืบหน้านะครับ เขามีร่างพรบป้องกันการดำเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์เพื่อระงับการมีส่วนร่วมของสาธารณชนฮะ ร่างกฎหมายฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการดำเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์เพื่อระงับการมีส่วนร่วมของสาธารณชนในการรักษาประโยชน์สาธารณะนะครับ โดยเขาจะไปแก้ไขครับกฎหมายอาญากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เพิ่มคำนิยามของเรื่องที่เป็นประโยชน์สาธารณะ เขาจะกำหนดลงไปเลยว่าเรื่องที่เป็นประโยชน์สาธารณะหมายความถึง การติดตามตรวจสอบการทุจริตในภาครัฐการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นส่วนรวม การอนุรักษ์หรือการบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อม การละเมิดสิทธิของประชาชนในวงกว้างหรือเรื่องอื่นใดที่เกี่ยวกับประโยชน์ของประชาชนในวงกว้างที่จะส่งผลกระทบต่อสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของประชาชน สาระสำคัญจะแยกออกเป็นคดีอาญากับคดีแพ่งนะฮะ เราไปดูในคดีอาญาก่อนฮะ เขาก็จะมองว่าเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ยจะไม่ถือเป็นการหมิ่นประมาท ชั้นการพิจารณาตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลก็สามารถกลั่นกรองได้ และถ้าเกิดการฟ้องปิดปากขึ้นมาศาลเนี่ยสั่งยุติคดีได้เลย ส่วนคดีทางการแพ่งครับคดีแพ่งหากสิ่งที่พูดหรือเผยแพร่ไม่เป็นความจริงแต่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ย จำเลยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะ แล้วสามารถยื่นให้ศาลพิจารณาได้ว่าหากเข้าข่ายฟ้องปิดปากศาลสั่งยุติคดีได้เลย ในทางตรงข้ามนะครับถ้าคนไปยื่นร้องไปยื่นเท็จเนี่ยก็อาจจะต้องจ่ายค่าชดเชยเองด้วย นี่ก็เป็นความหวังครับที่ต้องอาศัยเจตจำนงของนักการเมืองในการผ่านกฎหมายนี้ให้ได้ครับเพราะไม่เช่นนั้นก็จะมีคนถูกฟ้องปิดปากเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆในการปกป้องผลประโยชน์ของชาวบ้านก็จะไม่ได้รับการดูแลและสุดท้ายก็ถูกฟ้องจากผู้มีอำนาจด้วย